ครัวคุณต๋อยอร่อยแถวนี้ที่
ถนนบรรทัดทองค่ะ
ร้านอะไรนะครับ
ร้านข้าวต้มปลาสะพานเหลืองเจ๊หมวยค่ะ
เปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เปิดมาประมาณ50-60 ปีแล้วค่ะ
ครับผมรุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นที่สามค่ะ
รุ่นที่สามนะอ่าฮะเมนูของร้านเราคือมีประเภทยำ
ยำนะคะก็จะมีเป็นยำเซี่ยงจีค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นยำหอยนางรมนะคะแล้วก็จะเป็นยำรวมมิตรค่ะ
อ่า ครับ นี่ยำรวมมิตรนะครับซึ่งน้ำยำนี่แซ่บมาก
เรา
ขอบอกแล้วก็ประเภทข้าวต้ม
เราทำใหม่หมดเลย
อ่า
ข้าวต้มนะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นข้าวต้มบะเต็งค่ะ
อ่าฮะแล้วต่อไปนู้น
อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มปลากระพงนะคะ
ครับผมตามด้วย
ตามด้วยข้าวต้มรวมมิตรค่ะ
รวมมิตรและนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์เรานี
และของเราคือเกาเหลาหัวปลาค่ะ
่ นี่ว้าว
มีไม่เยอะนะคะวันหนึ่งมีแค่ประมาณ2-3
ครับ
ชามเท่านั้น
ครับแล้วเราต้องกิน
เพราะว่ารอปลาเป็นวันต่อวันไม่มีขาย
วันต่อวันรับรองสดแน่นอนเนาะอ่าฮะแล้วเรากินเคียงกับอะไรเนี่ยฮะ
สดแน่นอนค่ะ กินข้าวเคียงนะคะก็จะมีเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ครับ
ลูกค้าบางท่านก็จะเอามาผสมกันค่ะ
โอ
ได้หม้ด
เรา mix ได้เนาะอ่าฮะแล้วทีนี้และถ้ามาแถว
ใช่ ถนนบรรทัดทองนะคะอย่าลืมแวะมาที่ร้านข้าวต้มปลาสะพานเหลืองเจ๊หมวยนะคะอยู่ตรงข้ามซอยจุฬา30ค่ะ
ปักหมุดมาได้เลยนะครับ
ปักหมุดมาได้เลยนะคะตรงข้ามเป็นลานจอดรถด้วยนะคะมาได้เลยค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ